สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทางบ้านทุกท่านนะครับ ได้เวลาคุยกับ ท่านจันทร์แล้วนะครับนมัสการครับ
เจริญธรรมพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนต้องขอบคุณเมื่อวานนี้ด้วยที่ท่าน กรุณา บอกรายละเอียดเกี่ยวกับที่ดินทำเลทองอะ
ครับ
ท่านช่วยอธิบายที่ดินทำเลทองให้ฟังหน่อยได้ไหม
ครับ
อ่าจริง
ที่ดินนี่ ต้องดูก่อนไม่ไม่กลับหัว <laughs>
ๆอ่า
นี่แหละครับแผนที่นี้เขียนโดยท่านจันทร์นะครับข้างล่างเนี่ยเป็นบึงนะครับแล้วก็เป็นถนนแล้วก็บ้านดินดินนี่ก็เอาดินมาทำเป็นบ้านนะครับไปอยู่บ้านดินนี่ก็ดีอย่างนะครับไม่มีโรคผมนักเรียนอินเดียรู้ดีเลยครับว่าคนอินเดียอยู่บ้านดินเยอะสุขภาพแข็งแรงแล้วพอเลยจากนั้นไปก็เป็นคลองคลองชลประทานน้ำใสไหลเย็นแต่ไม่มีปลาแหมมีเปล่าไม่รู้ <laughs> แล้วก็เป็นถนนนะครับนั่นแหละครับที่เขียนว่าที่ดินนี่แหละครับ จวนจะได้แล้วนะครับหนึ่งล้านบาทก็ช้าเดี๋ยวคนอื่นมาแย่งไปโอ้โหไปทำอะไรเสียดายเลยนะครับต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือไปปลูกป่าแล้วพอซื้อได้แล้วก็จะพาไปดูกันเลยว่าโอ้โหนี่ต้นไม้ขึ้นแล้วมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้เนี่ย
ที่ดินที่มีถนนขนาบสองข้างแล้วเป็นถนนปูนซีเมนต์ด้วย ท่านบรรณวิทย์ในฐานะที่เป็นคนผ่านโลกผ่านร้อนผ่านหนาวมานานเนี่ย เราจะเรียกว่าเป็นทำเลทองได้ไหมท่านบรรณวิทย์
ได้ครับอันนี้เรียกว่าทำเลทองได้เลยครับเพราะว่าถ้าถนนและเป็นปูนซีเมนต์เนี่ยมันจะดีกว่าถนนลาดยางตรงที่ว่ามันไม่ต้องซ่อมถนนลาดยางมันซ่อมทุกปีอะครับเพราะว่าลาดยางนี่เดี๋ยวเดียวก็ไปแต่ลาดยางดีกว่าถนนธรรมดาก็คือว่ามันนิ่ม
อ๋อเหรอ
รถวิ่งมันไม่กระเทือนแต่ว่าบ้านเราลาดยางไม่ดีเพราะว่ามันโกงกันมันไม่มีอัดข้างล่างบ้านฝรั่งเขาเรียกยางเนี่ยเขาเรียกแอสฟัลต์คอนกรีตเลยนะครับ เป็นคอนกรีตที่เป็นแอสฟัลต์ของเราไม่นะครับสนามบินสุวรรณภูมิมันพังชิบหายไววอดไววอดหมดเลยครับ
ท่านบรรณวิทย์โปรดทราบ ที่ดินซึ่งมีถนนปูนขนาบด้าน รู้สึกจะเป็นด้าน ตะวันตกฝั่งนี้
ครับ
ตะวันตกกับอีกด้านหนึ่งฝั่งใต้ถูกต้องใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละทั้งสองด้าน มันจะดีแก่การไปมาหาสู่อย่างไรในฐานะที่ท่านมีประสบการณ์
โอ้มันทางเข้าสะดวกเนี่ยอะไรอะไรมันก็ดีไปหมดนะครับท่านจะปลูกป่าเข้าได้ทุกทางเลยประตูนี้ปลูก ต้นโพก็ประตูโพอีกอันหนึ่งประตูต้นไทรก็ประตูไทรเข้าได้รอบข้างอันนี้เรียกว่าสะดวกครับเข้าได้หลายข้างตามตำรา ของจีนเนี่ยนะครับที่เขาเรียกว่าฮวงจุ้ยนะครับแปลว่าดินน้ำเนี่ยอันนี้นะครับถูกต้องเลยครับ
พลเรือเอกบรรณวิทย์สังเกตไหมว่าบึงเนี่ยอยู่ไม่ไกลบึงเนี่ยเป็นคลองขนาดใหญ่
ครับ
และติดติดกับบึงเนี่ยมีป่าอยู่นะติดติดก่อนจะถึงถนนเนี่ยอาตมาไม่ได้เขียนเองมีป่าสาระริมบึงนะ
ครับ
แล้วจนถึงถนนพอถึงถนนเสร็จก็เป็นที่ดินของบ้านดินซึ่งมีบ้านดินอยู่ห้าหลัง
ครับ
แล้วต่อจากบ้านดินเนี่ย จริงๆในบริเวณบ้านดินก็มีป่าอยู่เยอะมาก
ครับ
ที่เราทำการขนต้นไม้จากบ้านของครูพินิจ
ครับ
เขียวระยับและคุณแต่ผู้เป็นภรรยาตลอดจนกระทั่งลูกๆของท่าน
ครับ ครับ
ยกต้นไม้ในพื้นที่ของท่านต้นไม้ใหญ่แล้ว
ครับ
เอามาปลูกในบริเวณบ้านดิน
ครับ
ต่อจากนั้นก็เป็นคลองชลประทานที่ท่านบรรณวิทย์ได้พูดแล้ว
ครับ
จากคลองก็เป็นถนนปูนซีเมนต์เป็นถนนสูงด้วยท่านบรรณวิทย์
ครับครับ
เป็นเป็นถนนสูงแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นถนนไปทุ่งนา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าน้ำเนี่ย จะมีอยู่สักเท่าไหร่ตอบก็มีบึง เป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็คลองเนี่ยเป็นแหล่งน้ำขนาดเล็ก แล้วบริเวณถนนเลียบซ้ายขวาเนี่ย อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่สะดวกต่อการสัญจรไปมาเนี่ย
ครับ
คือเรามุ่งว่าชีวิตของเราจะสร้างป่าเนี่ย เราไม่ใช่เพียงแค่สร้างป่าอย่างเดียวนะ
ครับ
แต่จริงๆป่าในความหมายของเราเนี่ยคือการสร้างวิถีชีวิตหรือเราเรียกว่า the way of life
อ่าใช่ครับ
ท่านบรรณวิทย์พอจะเข้าใจไหม
เข้าใจครับวิถีชีวิตนะอย่างเพลงเขาว่านะครับ
นั่นแหละ เอ่อ the way of life หรือวิถีชีวิตที่พลเรือเอกบรรณวิทย์พูดมาเนี่ย
ครับ
ก็เป็นรายละเอียดที่ จะทำให้เราเองเนี่ยกลับคืนสู่ return to nature
ใช่
หรือ back to nature
ครับ
วิถีชีวิตแบบนี้ อาตมาก็เลยตั้งใจว่าเนี่ยตั้งใจจะมาพูด ในรายการของเราเนี่ยบอกกับพี่น้องว่า ในราคา ในประมาณสองไร่ใช่ไหมท่านบรรณวิทย์
ใช่ครับสองไร่หนึ่งล้านไร่ละห้าแสนครับ
ซึ่งจริงๆแล้วไม่แพงเลย
ไม่แพงเลยครับถนนรอบ
เพราะว่าที่อ้อมน้อยของเราเนี่ย หนึ่งงานเนี่ยปัจจุบันนี้สองล้านขึ้น
ใช่ครับ
หนึ่งงานสองล้านขึ้น หนึ่งไร่เท่าไหร่แปดล้านถูกต้องใช่ไหม
ครับ ถูกต้องครับ
ที่อ้อมน้อยซึ่งอยู่ต่างจังหวัดนะ
ครับ
ต่างจังหวัดเหมือนกันกันกับที่อ่างทองแต่เป็นต่างจังหวัดที่อยู่ใกล้กรุงเทพ เป็นเบ็ดเสร็จแล้วหนึ่งไร่ของเราเนี่ยที่อ้อมน้อยเนี่ยประมาณสักสิบล้าน
ครับ
ปรากฏว่าหนึ่งไร่ที่อ่างทองซึ่งอยู่ติดถนนใหญ่สองข้างเนี่ย
ครับ
หนึ่งไร่ห้าแสน
ครับ
ที่นั่นหนึ่งไร่ประมาณแปดถึงสิบล้านที่อ้อมน้อย
ครับ ครับ
ทั้งทั้งที่ที่อ้อมน้อยเนี่ยต้องบอกด้วยนะว่าถนนทางเข้าเล็กมากจน
ครับ
รถยนต์สองคันจะสวนกันไม่ได้เลย
อืมฮะ
นั่นคือไร่ละประมาณ แปดล้านถึงสิบล้าน
ครับ
แต่ที่อ่างทองซึ่ง ข้อสำคัญจุดเด่นคืออยู่ติดบ้านดิน
อืม ครับ
พื้นที่เดิมที่เรามีอยู่แล้วด้วย
ครับ
อยู่ติดพื้นที่เดิมที่เรามีอยู่แล้วมันจะดีอย่างไรท่านบรรณวิทย์
เอามันเป็นที่บริเวณเดียวกันเนี่ย มันไปมาหาสู่สะดวกดูแลง่าย ห่างกันมันเหนื่อยครับ อยู่อันเนี้ยค่อยๆไปทีละนิดเนี่ยถูกต้องแล้ว แล้วตรงนี้ที่ดีมากเนี่ยมันอยู่ใกล้บึงใหญ่ อยู่ใกล้บึงใหญ่ทำไมดีเวลาลมพัดผ่านมันเอาไอน้ำไปด้วยครับ ให้ความชุ่มฉ่ำครับ
ประมาณนั้นเลยนะ
ถูกต้องครับก็ถึงเลือกริมน้ำ
อ๋อเหรอ
ครับมาลมมาเนี่ยมันเอา พัดเอาความเย็นของริมน้ำเนี่ยที่มาโดนแดดและระเหยเนี่ยก็ไปความชุ่มชื้นมันก็ไปอยู่แถวนั้นแหละครับ
อาตมายังเคยบอกว่าบ้านดินที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยท่านวรรณวิทย์และใครต่อใครเนี่ยยังเคยเชิญชวนคุณสุภกรเตชะไกรศรีเลย
ครับ
ว่ามาพักบ้านดินกันสักหน่อยปะไร
ครับ
เนี่ยที่ท่านมีใจบุญโอนเงินเข้ามูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน สองแสนห้าหมื่น บาทเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี้ย
ครับ ครับ
วันสองวันนี้เองอะ
อืม
แล้วบอกว่าสนับสนุนการซื้อที่ดินติดสำนักสงฆ์สวนกันนะ
ครับ ครับ
นะไร่ละ สองแสน อันนั้นถูกเพราะว่าอยู่ทำเลลึกออกมา
ครับอ่า
ไร่ละ สองแสน บาทในนามของมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน ต่อไปมันก็จะกลายเป็นว่ามูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนของเรามีป่า
ครับ
หนึ่งไร่
อืม
อยู่ที่สิงห์บุรี
ครับ
อีกหนึ่งจังหวัดแล้ว
ได้
แล้วป่าของเราเนี่ยเป็นป่าอยู่ในพ่วงต่อกับสำนักสงฆ์ที่มีพระคอยดูแลป่าอยู่แล้วอะ
โอ้ดีเลยฮะ
เพราะนั้นเราก็หนึ่งเราก็จะเพิ่มพื้นที่สำนักปฏิบัติธรรมหนึ่งไร่
ครับ
สองเนื่องจากเป็นพื้นที่ของมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน
ครับ
มูลนิธิก็จะไปบริหารจัดการพื้นที่นี้ให้เป็นประโยชน์แก่สำนักสงฆ์สวนกันและเป็นประโยชน์แก่มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนด้วยกัน
ครับ
เพราะจุดเด่นของมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยเราก็จะมีวิธีการบริหารจัดการที่เป็นของเราอะ
ครับอ่า
ซึ่งต่อไปจะพาพวกเราไปพักผ่อนที่สิงห์บุรีเราก็มีป่าที่สิงห์บุรีหนึ่งไร่
ครับ
แล้วข้อสำคัญคือมีที่สำนักสงฆ์สวนกันอยู่แล้วอีกประมาณเกือบสิบไร่
อ่า ครับ
ก็กลายเป็นว่าเรามีพื้นที่ในเครือของเราอะจำนวนหลายไร่และเนี่ยถ้าเราได้ที่ติดติดกับบ้านดินอีกสองไร่ในทำเลที่ท่านบรรณวิทย์บอกว่าห่วงจุ้ยใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ห่วงจุ้ยคือลม
ลมกับน้ำเรามีรายการช่องเราดูฮวงจุ้ยฮะ
นั่น
อาสินแสโชคดีเออ
นั่น อ๋อชินแสคนนี้รู้สึกแม่นมากเลยนะ
ครับใช่ครับอ่า
แค่ฟังบ้านเลขที่แค่ฟังตัวเลขโทรศัพท์
อ่า ครับ
ก็สามารถบรรยายได้เลยว่าคุณมีลักษณะอย่างไรคุณมีจุดด้อยจุดเด่นในเรื่องใดอะ
เออมันแปลกมากครับ
แม้กระทั่งบอกว่าคุณหน้าตาหล่อนะ
เออมันแปลกมันแปลกฮะ
คนนั้นก็หล่อจริงๆด้วยที่โทรมา
อ่ะมันเป็นมันเป็นศาสตร์ของตัวเลขฮะ
<laughs> เออใช่ใช่ใช่
ครับอ่า
ฟังฟังดูมันเป็นอะไรที่รู้สึกแปลกอาตมาก็ยังรู้สึกแปลก
มันเป็นศาสตร์ตัวเลขเหมือนสองบวกสองเป็นสี่ครับมันไม่เป็นสามใช่ครับเพราะฉะนั้นลงท้ายแบบจำตัวมันทายนิสัยได้เลย
ประมาณนั้นใช่ไหม อ่า อ่า
ฮะ
แล้วข้อสำคัญคำแนะนำของท่านก็คือคุณยังเถียงแม่อยู่หรือเปล่า
อ่า
ถ้าคุณยังเถียงแม่อยู่เนี่ยคุณทำมาหากินไม่เจริญนะ <laughs>
<laughs> อ่า
แม่ฟังแล้วจับจิตจับใจแล้วเกินนะนะ
อ่า
แล้วในที่ทำงานเนี่ยที่คุณไม่ก้าวหน้าในงานเนี่ยเพราะคุณมัวแต่โทษคนนั้นคนนี้ว่าเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าแทนที่คุณจะมองว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีอะ
เอ๊ะคำนี้คุ้นๆเหมือนใครวะ
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นอาตมาก็เลยอยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งว่า
เออ
ถ้าใครอยากจะสนับสนุนการสร้างการซื้อที่ดินติดติดกับคลองชลประทานติดติดกับบ้านดินติดติดกับถนนใหญ่ที่มีไฟฟ้า
ครับ
นะผ่านสางสว่างตลอดทั้งคืนแล้วก็ติดติดกับบึงตำบลรมศักดิ์วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่อาตมาตั้งใจประกาศเชิญชวนนะ ขอให้พี่น้องโทรศัพท์เข้ามาที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 อาตมาเชื่อเหลือเกินว่า ท่านที่เคย ออกกำลังร่วมกันเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะได้มีโอกาสออกกำลังร่วมกันเราไม่ใช่เพียงแค่การสร้างป่านะแต่นี่คือการสร้างประวัติศาสตร์
ใช่ครับ
ท่านบรรณวิทย์อธิบายความนี้ข้อนี้ได้ไหม
สร้างประวัติศาสตร์แล้วก็สร้างโลกให้ร่มเย็นนี่ครับ
ใช่ ซึ่งต่อไปพวกเรานี่แหละก็จะมาใช้พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่สาธารณะให้เกิดประโยชน์ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นต่อไป และนี่แหละคือวัดของสมณะไม่ใช่วัดของพระ
ใช่
เพราะถ้าวัดของพระก็จะระดมมานะ
โอ้โห
นะสร้างสิ่งปลูกสร้างให้จิ้งจกอยู่ตุ๊กแกอยู่ แล้วก็ให้สิ่งปฏิกูลอยู่นกพิราบอยู่ แต่ของเราเนี่ยจะเป็นที่ที่เปิดโอกาสให้นกได้มาอยู่
นกจริงๆ
สบายเลยเพราะว่าเรามีป่าไม้
อืมครับ ใช่ครับ
ร่มเย็นเจริญธรรม
เอาละครับแฟนๆอย่าลืมนะครับช่วยกันหน่อยผมช่วยด้วยครับแปลงนี้ช่วยด้วยทำไมผมถึงช่วย พรุ่งนี้ผมจะบอกความลับช่วยกันกับท่านเราจะได้เจอกันอีกนะครับเวลาหมดแล้วท่านจันทร์กับผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ